เอาเลยครับทุกคนก็ต้องขอสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้มาเปิดคลิปแปลกๆกันนิดนึงก็คือวันนี้เนี่ยเรามาเปิดกันในร้านตัดผมกันเลย ซึ่งเราไม่เคยมาเปิดคลิปในร้านตัดผมอะไรพวกนี้เลยนะ นี่ที่วันนี้เนี่ยพาเทรเวอร์มาแต่งองค์ทรงเครื่อง เพราะว่าวันนี้เนี่ยเราจะพาเทรเวอร์ไปหางานใหม่นั่นเองนะครับทุกคน ขอบคุณมากครับ อือแหม่วันนี้ชุดก็ดูดีแล้วคงจะไม่ต้องเปลี่ยนนะ เดี๋ยวไปชุดนี้เลยละกันอ่าฮะก็จะรวมถึง mod ในวันนี้นั่นเอง งานที่เราจะพาเทรเวอร์ไปทำเนี่ย จะมีชื่อว่า Group Sec Job นะครับ ใครที่เคยเล่น GTA ห้า แบบ Single Player เนี่ย อาจจะเคยเจอรถสีเขียวพวกนี้ เห็นรถคันนี้เนี่ยไม่ได้ผ่านไปไม่ได้จริงๆเลย หาระเบิดไปติดด้านหลัง แล้วก็ระเบิดให้เงินมันหล่นออกมาอะไรพวกนี้ใช่ไหมครับทุกคน ซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะพาเทรเวอร์ไปทำอาชีพขนเงินกันนั่นเองนะครับผม เอาละขั้นตอนในการทำเนี่ยก็คือขับไปที่ธนาคารตรงนี้เลยนะครับ ที่เป็นรูปรถตู้ขนเงินสีเขียวตรงนี้นะครับ ไปกันเลยครับทุกคน แหมนานๆทีเราจะได้กลับมาลง mod ที่เป็น mod อาชีพกันบ้างนะครับ ห่างหายกันไปนานเลยกับ mod อาชีพ วันนี้รู้สึกคิดถึงแล้วก็พยายามจะหา mod อาชีพ อะไรมึงเนี่ยไอ้เจ๊ ก็โทษออกกูไฟแดง <laughs> ไปด่าเพื่อนบ้านเขาแบบ ทำแค่ในเกมพอนะครับ อะไรแบบนี้เนี่ยอย่าไปทำในชีวิตจริง ผมมีเพื่อนคนหนึ่งนะเคยซ้อนรถมันอ่ะเออแล้วก็เรากำลังจะข้ามไฟแดงกันแล้วคือแบบตอนนั้นเนี่ยฝั่งผมมันไฟสีส้มแล้วไงมันก็แบบพยายามจะเร่งให้ทันเพื่อที่จะข้ามไฟแดงตรงนั้นไปให้ได้ ปรากฏว่าตอนที่เรากำลังข้ามอยู่แม่งเป็นไฟแดงพอดีเลยแล้วรถตู้แม่งออกมาไอ้ชิ้นนี้แม่งบีบแตรใส่รถตู้แล้วก็ด่ารถตู้ทั้งๆที่ฝั่งเราแม่งไฟแดงแล้วนะ
Five minutes later.
รู้สึกว่าธนาคารน่าจะอยู่ฝั่งขวาตรงนี้ใช่หรือไม่นี่นะครับทุกคน อ่ะ นี่นะครับทุกคนหลังจากที่เรามาที่หลังธนาคารตรงนี้แล้วเนี่ย ทุกคนจะสังเกตเห็นวงกลมสีเขียวๆแบบนี้นะครับหลังจากที่เราเดินเข้ามาเนี่ยมันก็จะให้เรากด E เพื่อเริ่มทำงานเป็นหน่วย Group Sec เพื่อทำการขับขนย้ายเงินที่เราต้องไปรับมานั่นเองโอ้โหยูนิฟอร์มเสื้อผ้าเต็มยศมากๆนะครับอาวุธก็เรียกว่าพร้อมมือเลยนี่เราต้องพาเจ้ารถคันนี้นะครับไปขนเงินในเมืองสถานที่ในการขนเงินแล้วก็จำนวนเงินที่เราต้องขนเนี่ยจะไม่เหมือนกันในแต่ละรอบนะครับอันนี้ผมเพิ่งมาทำใหม่จำนวนเงินที่ยังให้ขนเนี่ยยังไม่เยอะนะครับสามารถสังเกตได้จากทางด้านล่างขวานะครับตอนนี้ผมจะต้องไปรับเงินจากหนึ่งที่ก็คือมันจะทับหนึ่งเอาไว้แล้วก็สถานที่ที่เราต้องไปเอาเงินก็จะเป็นประมาณตรงนี้นะครับโอเคเดี๋ยวผมจะกด mark เอาไว้เลยเพราะว่าบางทีที่เราขับไปเนี่ยไอตัว mark สีเขียวของมันเนี่ยก็อาจจะหายไปได้นะครับผมก็แนะนำว่าให้ทุกคนเนี่ย mark สถานที่ที่เราต้องไปเอาเงินไว้ดีกว่านะครับผมเอาละทีนี้เราก็จัดการขับไปยังสถานที่ตรงนั้นเลยผมว่าผมคงไม่ต้องดู map นะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมปิดเรดาร์ทางด้านล่างซ้ายเอาไว้ ผมรู้สึกว่าผมค่อนข้างจะช่ำชองแล้วนะกับการขับในเมือง GTA ห้า แบบไม่ดูแผนที่ ชี้จุดมาก็พอว่าอยากจะไปเจอกันตรงไหนแค่นั้นแหละผมก็ขับไปได้แบบสบายๆเลยนี่จึงเป็นเหตุผลที่ผมถึงเลือกงานนี้นะครับเอ๊ะ กูเพิ่งโม้ว่าตัวเองช่ำชองกันเมื่อกี้เอง เอาเลยครับทุกคนตอนนี้แล้วก็ใกล้จะมาถึงสถานที่ที่เราต้องมาเอาเงินในตู้เซฟแล้วนะครับนี่พูดไปพูดมาก็ผ่าไฟแดงซะเลยแหมก็น่าจะเป็นร้านฝั่ง โอ้ยชายผู้นี้พร้อมจะมีปัญหากับ เอ็น พี ซี ได้ทุกเมื่อจริงๆเลยมีน้องคนหนึ่งในช่องเคยบอกเอาไว้นะครับว่ากูเนี่ยมีปัญหากับ เอ็น พี ซี ในเมืองนี้เยอะมากนะครับ เอาละน่าจะเป็นร้านตรงนี้นะครับเดี๋ยวขอถอยรถเข้าไปจอดไว้ในซ่องนี้ก่อนแล้วกัน เออจะได้ออกแบบสะดวกสะดวกหน่อยการทำงานในแต่ละครั้งเนี่ยอย่างที่ย้ำไปนะครับว่ารอบในการที่เราต้องมาเอาสินค้าเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะครับแล้วทำไมร้านมันปิดวะเนี่ยเอ้า เดี๋ยวถูกร้านปะเนี่ย ก็ถูกร้านนะแต่ทำไมร้านมันปิดวะเดี๋ยวมึงนัดวันเวลามาถูกปะเนี่ยเอ้า สงสัยเราต้องทำการโจรกรรมเข้าไปแล้วครับทุกคนนี่ไงเราเอาประตูบานนี้ออกได้นะครับทุกคน ถ้ามันปิดเนี่ยเราจะไม่สามารถเข้าไปได้นะครับทุกคนผมก็แนะนำว่าให้ทุกคนลองโหลดเซฟเกมใหม่แล้วก็กลับเข้าไปรับงานใหม่นะครับทุกคนแต่นี่คือผมใช้วิธีแบบหัวขโมยไงงัดประตูออกแม่งเลยแล้วก็เข้ามาเอาเงิน <laughs> นี่นะครับถ้าเราเข้ามาหลังร้านแล้วเนี่ยมันใช้เรากด E เพื่อเก็บเงินในตู้เซฟออกไปใส่ไว้ในรถเรานั่นเองนะครับผม ประมาณนี้ตอนกลับเนี่ยมันจะมีให้เราลุ้นด้วยนะครับว่ามีโอกาสที่รถเราเนี่ยจะโดนปล้นหรือเปล่านะครับนี่นะครับหลังจากที่เราเอาเงินมาแล้วเนี่ยเราสามารถชิ่งออกไปเลยก็ได้นะด้วยการแบบกดตัว E เพื่อแบบว่าเราจะหักหลังแล้วก็เอาเงินตัวนี้เนี่ยหนีหายไปเลยหรือว่าเราจะขับไปส่งที่ธนาคารเพื่อรับเป็นค่าจ้างตอบแทนอันน้อยนิดมาเนี่ยอันนี้ก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะลองขับไปส่งแบบดีๆก่อนแล้วกันนะแล้วเดี๋ยวจะมาลองว่าถ้าเราแบบทรยศสำนักงานที่เราทำอยู่เนี่ยหยิบเงินลูกค้ามาแล้วชิ่งหนีหายไปเลยเนี่ยมันจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับทุกคนอันนี้ก็อยากรู้เหมือนกันแต่เดี๋ยวผมจะลองเอาเงินไปส่งดูก่อนแล้วกันว่าเงินในตู้เซฟที่เราหยิบมาประมาณเกือบเกือบ แปดพัน เนี่ยค่าจ้างเราจะได้สักกี่บาทเลยครับทุกคน
One hour later.
โอเคเดี๋ยวเราลองเอาเงินไปส่งกันนะครับแล้วเดี๋ยวดูว่าค่าจ้างเนี่ยจะได้สักเท่าไหร่ถ้าไม่คุ้มเนี่ยเดี๋ยวรอบหน้ากูหักหลังแม่งเลย ดูว่าได้เท่าไหร่รอบหน้ากูชิ่งไปพร้อมกับเงินในถุงนี่แหละอ่า เรียบร้อยนะครับทุกคนเอาเงินมาส่งจะได้มาประมาณ สองพัน กว่าโอเคก็ถือว่าก็ก็รับไม่ได้อะนะทำแค่นี้แล้วมันจะไปอยู่ได้ยังไงเอาเป็นว่ารอบหน้าเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองชิงด้วยเงินที่เราไปขนมาแล้วกันนะครับทุกคน
Five minutes later.
ไปไปกันร้านที่สองนะครับทุกคน อุ้ยเฮ้ยนี่ไงนี่ไงโอ้โหมันมีโอกาสโดนปล้นนี่หว่าเฮ้ย พอดีเลยกูอาวุธครบมือมาดิ บริการทุกระดับประทับใจอะ security งานเนี้ย ว้าวไปแล้วทีนึงขอโทษประชาชนที่โดนลูกหลงด้วยนะครับอะไรอะไรโอ้โหนี่มันพวกโจรปล้นธนาคารแบบครบแก๊งเลยนี่หว่าดูหน้ากากที่แม่งใส่มาแล้วก็สะพายถุงเงินมาด้วยเพื่อนเราเป็นไงวะเนี่ยถ้าเพื่อนเราตายในงานคงไม่เป็นไรนะ ไอ้เชี่ยกูพูดไม่ทันขาดคำเฮ้ยเดี๋ยวดิโอ้โหเพื่อนตายนี่คือเฟลเลยเหรอ โอ้โหก็ถือว่าเล่นเอาจริงๆเนี่ยก็ยากอยู่นะครับทุกคน โอเคหวังว่าคราวนี้จะไม่โดนดักปล้นนะเพราะว่าคราวนี้เนี่ยเราจะทำการปล้นมันเอง <laughs> จะเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะครับทุกคนสวัสดีครับเฮียมาเอาเงินเหมือนที่เขาสั่งเอาไว้นะครับ มาดูซิว่าเฮียจะมีให้เราสักเท่าไหร่ อ้าว อ้าวใช่ใช่ร้านนี้ปะเนี่ย อ๋อนี่ไงหลังร้านตรงตู้เซฟตรงนี้โอ้โหหลังร้านเฮียแกนี่แบบ อืม ดีๆทั้งนั้น เราจะชิ่งหายไปในหมอกเมฆเลยนะครับ เอาละขอให้ไม่โดนปล้นนะแล้วกูก็จะแบบ เรียบร้อย หลังจากกด E แล้วนี่นะครับมันจะบอกว่าเงินทั้งหมดที่เราขนมาเนี่ยเป็นของเราแล้วนะครับสิ่งที่เราต้องทำก็คือหนีตำรวจให้พ้นนะครับแต่ตอนนี้คือแบบผมปิดติดดาวเอาไว้เพื่อนๆจำเป็นจะต้องหนีตำรวจก่อนนะครับแต่ที่ผมไม่ได้ขึ้นหนีตำรวจเนี่ยเพราะว่าผมปิดการติดดาวเอาไว้นั่นเองนะครับทุกคนแม่เสียอรรถรสกันเลยทีเดียว เอาเลยครับทุกคนก็ประมาณนี้นะครับแล้วทำไมรถแม่งดังพร้อมกันสองคันวะเนี่ย เอาอะไรวะเนี่ยถือว่าก็เป็น mod ที่สนุกนะครับทุกคนเป็นอีกหนึ่ง mod อาชีพที่น่าเล่นแล้วก็มีตัวเลือกให้เราเล่นเนี่ยเยอะมากๆเอาเป็นว่าใครที่อยากจะลง mod ตัวนี้กันแล้วเนี่ยต้องขอแจ้งทุกคนไว้ก่อนนะครับว่าทุกคนเนี่ยจำเป็นจะต้องมี mod พื้นฐานก่อนถ้าทุกคนไม่มี mod พื้นฐานเนี่ยทุกคนจะไม่สามารถลงเจ้า mod ตัวนี้ได้แล้วก็ใครที่ไม่รู้ว่า mod พื้นฐานเนี่ยลงยังไงโหลดจากไหนอะไรยังไงเนี่ยผมทิ้งลิงก์วิธีการลง mod พื้นฐานไว้ให้ทุกคนตรงด้านล่าง description เลยนะครับผมส่วนใครที่มี mod พื้นฐานแล้วแล้วก็ไปดูวิธีการโหลดเจ้า mod ตัวนี้กันได้เลยครับผมไปกันเลย ขั้นตอนในการลงเนี่ยจำเป็นจะต้องลง mod ทั้งหมดสองตัวนะครับทุกคนแต่ณที่นี้เนี่ยทุกคนจำเป็นจะต้องลง mod พื้นฐานมาก่อนนะอันนี้ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งส่วน mod ที่ต้องลงทั้งหมดสองตัวเนี่ยจะเป็นตัวแรกก็คือ GrupSec Job นะครับแล้วก็ตัวที่สองเนี่ยจะเป็น Enable All Interior นะครับเดี๋ยวเรามาลงทีละตัวกันเลยอ่ะตัวแรกก็จะเป็น GrupSec Job ก่อนนะครับกดเข้าไปลิงก์ด้านใต้ description นะครับจากนั้นให้ทุกคนมากดที่ปุ่มดาวน์โหลดสีเขียวตรงนี้นะครับแล้วก็มากดที่ปุ่มดาวน์โหลดสีเขียวตรงนี้อีกทีหนึ่งทีนี้มันจะเริ่มดาวน์โหลดตัวไฟล์ GrupSec Job ให้ทุกคนด้านล่างซ้ายแบบนี้แล้วนะครับขั้นตอนต่อไปเนี่ยไม่ต้องแตกไฟล์นะครับให้ทุกคนเนี่ยกดเปิดไฟล์ mod ตัวนี้ขึ้นมาได้เลย หลังจากที่เราเปิดไฟล์ mod ตัวนี้ขึ้นมาแล้วเนี่ยให้ทุกคนเข้าไปในโฟลเดอร์ GrupSec นะครับดับเบิลคลิกเข้าไปแล้วมันจะมีไฟล์ groupsec ดอท ดี แอล แอล ให้ทุกคนแบบนี้นะครับขั้นตอนต่อไปเนี่ยให้ทุกคนเปิดโฟลเดอร์เกม จี ที เอ ห้า ของทุกคนขึ้นมาได้เลยนะครับ
Five minutes later.
เอาล่ะพอทุกคนเปิดโฟลเดอร์เกม จี ที เอ ห้า ขึ้นมาแล้วเนี่ยให้ทุกคนเข้าไปในส่วนของโฟลเดอร์สคริปต์ตรงนี้นะครับกดดับเบิลคลิกเข้าไป พอเข้ามาในส่วนโฟลเดอร์สคริปต์ตรงนี้แล้วเนี่ยให้ทุกคนนำไฟล์ที่มีชื่อว่า groupsec ดอท ดี แอล แอล เนี่ยลากเข้าไปในโฟลเดอร์สคริปต์ได้เลยนะครับผมลากแล้วก็เอาไปวางได้เลย รอมันวางสักครู่หนึ่งเท่านี้นะครับพอมันวางจนไฟล์ groupsec เนี่ยเข้าไปอยู่ในโฟลเดอร์สคริปต์ของตัวเกมแล้วเนี่ยก็เป็นอันเสร็จขั้นตอนในการลง mod ตัวแรกนะครับเดี๋ยวเราไปดู mod ตัวที่สองกันได้เลยในส่วนของ mod ตัวที่สองนะครับ Enable All Interior เนี่ยก็ให้เรากดดาวน์โหลดไปเหมือนกันทีนี้มากดปุ่มดาวน์โหลดสีเขียวตรงนี้นะครับทุกคน ขั้นตอนต่อไปเนี่ยให้เรากดเปิดไฟล์ mod ที่เราโหลดมาเมื่อกี้เนี่ยขึ้นมาได้เลย หลังจากเปิดไฟล์ zip ขึ้นมาแล้วนะครับ ให้ทุกคนเข้าไปในส่วนของโฟลเดอร์ enable all interior ตรงนี้นะครับ ต่อไปนี้ก็เข้าไปที่โฟลเดอร์ script ตรงนี้ แล้วก็ลากไฟล์ทั้งหมด ตั้งแต่ไฟล์ที่มีชื่อว่า ifruit add-on สอง ที่เป็นโฟลเดอร์นะครับ จนมาถึงไฟล์ ifruit add-on สอง dot dll ด้านล่างได้เลย เอาเฉพาะไฟล์นี้นะครับ ส่วน สอง ไฟล์ด้านล่างที่เป็น Notepad เนี่ยไม่ต้องใช้นะครับ สามารถลากแล้วก็ลบออกไปได้เลยนะครับผม กด yes ครับทุกคน ทีนี้เหลือไว้แค่ไฟล์พวกนี้นะครับ ลากคลุมทั้งหมดแล้วก็เอาเข้าไปไว้ในโฟลเดอร์สคริปต์ของเกม GTA ห้า เหมือนเดิมนะครับผม ลากแล้วก็เอาไปวาง รอมันวางสักครู่หนึ่งเท่านี้นะครับทุกคนก็จะเป็นการเสร็จสิ้นขั้นตอนการลง mod อาชีพรถขนเงินแล้วนั่นเองนะครับผม เดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันว่าตัว mod เนี่ยจะติดหรือยัง แล้วก็ขั้นตอนในการเช็คว่า mod ติดหรือไม่เนี่ยต้องทำยังไงกันบ้างนะครับ เอาเลยครับทุกคนทีนี้หลังจากที่เราเข้าเกมมาเนี่ยวิธีการเช็คว่า mod เนี่ยติดหรือเปล่าก็ให้ทุกคนเนี่ยกด อี เอส ซี หรือว่าเปิดแผนที่ขึ้นมาได้เลย ถ้ามันมีรูปสัญลักษณ์รถขนเงินสีเขียวแบบนี้ขึ้นมาแล้วเนี่ยก็แสดงว่า mod ของทุกคนเนี่ยติดแล้วนั่นเองเลยครับเดี๋ยวเราจะลองขับมาดูก่อนแล้วกันนะครับว่าถ้าเราเข้าไปในวงกลมสีเขียวแล้วเนี่ยตัว mod เนี่ยจะเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็ spawn รถให้เรามาหรือเปล่านะครับ โอเค เออผมลืมบอกทุกคนไปนะครับว่าตัวละครที่สามารถใช้ทำงานพวกนี้ได้เนี่ยจะมีแค่ สอง ตัวเท่านั้นนะครับก็จะเป็นไมเคิลแล้วก็เทรเวอร์เท่านั้นนะครับส่วนตัวละครแฟรงคลินเนี่ยจะไม่สามารถเล่นในส่วนของเจ้า mod หรือว่าทำงานตัวนี้ได้นั่นเองนะครับนี่นะครับเราลองกด E ดูถ้ามันเปลี่ยนชุดให้เราแบบนี้ก็แสดงว่า mod เนี่ยติดแล้วนั่นเองนะครับผมประมาณนี้เลยนะครับทุกคนหวังว่าทุกคนคงจะชอบคลิปนี้กันเอาเลยครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงประมาณนี้นะครับใครที่ชื่นชอบแล้วก็ไม่อยากพลาดคอนเทนต์แบบนี้อีกในอนาคตเนี่ยก็กดไลค์กด subscribe ไว้เพื่อนๆก็จะได้ไม่ต้องพลาดคอนเทนต์ในการสอนลง mod GTA ห้า แบบนี้อีกแน่นอนนะครับส่วนใครอยากจะสนับสนุนช่องก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ด้านล่างได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนขอให้ทุกคนเล่น mod ตัวนี้ให้สนุกสวัสดีครับผมโชคดีครับ